อืม
คราวนี้ออกนอกบ้านไปที่ประเทศเมียนมา
ค่ะ ไปดูเพื่อนบ้านข้างบ้านเราใกล้ๆเรามาก
อย่างที่รู้กันนะครับว่า ทหารเมียนมา รัฐประหาร
ค่ะเช้ามืดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ขอเวลาอีกไม่นานปีเดียวจะคืนความสุข
หนึ่งปีค่ะ อืม
จะคืนความสุขหนึ่งปีหนึ่งปีเท่านั้น
เขาประกาศค่ะอืม
คุณเชื่อไหม ผมไม่เชื่ออ่ะไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร
อืม
ปรากฏว่ามันได้เกิดปรากฏการณ์อารยะขัดขืน
ค่ะ
กระจายเต็มประเทศเมียนมาคำถามโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆเช่น
อืม มันทะเล
มันเดเล
ย่างกุ้ง
ย่างกุ้งดังนี้เป็นต้น
ใช่ค่ะ
คำถามก็คืออารยะขัดขืนในเมียนมานาทีนี้มันจุดติดไหม
อืม
ถ้าจุดติดจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าจุดติดจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ไปดูปรากฏการณ์อารยะขัดขืนกันสักนิดหนึ่งสิครับ
ว่ามีรูปแบบอะไรบ้าง
เริ่มจากคลิปที่หนึ่งฮะคลิปที่หนึ่ง
อืม
คลิปที่หนึ่งฮะเชิญนะ
นี่น่าอยู่บนตึกอพาร์ตเมนต์อืม
นี่ก็คือวิธีอารยะขัดขืนรูปแบบหนึ่งของคนเมียนมา
อืม
อยู่บนอพาร์ตเมนต์เขาเคาะชามเคาะกระมัง
อืม กะละมังหม้อมั้งเนี่ยตะกี้หม้อเนี่ย
เคาะหม้อเคาะไห เคาะกระทะอะไรก็แล้วแต่ตรงริมระเบียง
อยู่ริมระเบียง ริมระเบียงอืม
หลายต่อหลายห้องในละแวกนั้นก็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 ประสานเสียงเคาะประสานเสียงเคาะ
ทยอยออกมา ใช่เรียกว่าเรียกแขกได้จากห้องหนึ่งทยอยห้องอื่นก็ออกมาบ้างนะคะ
เป็นการแสดงอารยะขัดขืนต่อต้านการรัฐประหารของทหารไปดูคลิปที่สองครับ
อย่างหนึ่ง ค่ะ
ไปดูคลิปที่สองฮะ ไปดูคลิปที่สอง
นี่อารยะขัดขืนโดยคุณป้าท่านหนึ่งค่ะ นี่คุณป้ากำลังเคาะอะไรคะ
ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจว่าจะเป็นถังขยะหรือหรือจะเป็นอะไร
เออแต่มีเอาวัตถุบางอย่างตีกระทบเพื่อให้เกิดเสียงดังเป็นการแสดงอารยะขัดขืนอีกรูปแบบหนึ่งของคุณป้าท่านนี้ค่ะ
เมื่อสักครู่เห็น
ถ่าย TikTok ด้วยนะไม่ธรรมดานะ
เมื่อเมื่อสักครู่เห็นคนหนุ่มคนสาวเขา
อืม
เขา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 เคาะเขาตีเป็นสัญลักษณ์อารยะขัดขืนบนอพาร์ตเมนต์
ค่ะ
บนจอณขณะนี้คุณป้าป้าจริงๆเลยฮะป้าจริงๆสูงวัยจริงๆก็กำลังเคาะให้เกิดเสียงเพื่อแสดงอารยะขัดขืนเช่นกันนะครับ
คุณป้าท่านหนึ่ง อืม ค่ะ
คราวนี้ไปดูคลิปที่สามฮะเชิญฮะ
อืม นี่นะเราจะเห็นนะคะว่าไม่เห็นภาพใช่ไหมคะแต่ได้ยินเสียงไหม แสดงว่าแต่ละคนเขาประสานกันนัดแนะกันมีการเคาะวัตถุอะไรบางอย่างให้เกิดเสียงในการแสดงอารยะขัดขืนค่ะ
เป็นรูปแบบอารยะขัดขืนที่น่ารักดีนะ
ทุกบ้านทุกอะไรตึกอาคารเขาจัดการเลย
ที่น่ารักดี ผมเข้าใจว่าผมเข้าใจว่าคลิปนี้จงใจถ่ายไม่ให้เห็นหน้าคนคนคนเคาะก็คงจะกลัวทหารนั่นแหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาบอกจริงๆเขามีการนัดแนะกันผ่านโซเชียลมีเดีย
อืมแต่
ว่าจะช่วงเวลาไหนอย่างไรได้จะออกมาทำอะไรอันเนี้ยเราเห็นเป็นเสียงเคาะนะคะบนท้องถนนก็มีพวกบีบแตรด้วย
นี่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  นี่นี่นี่
อืม
เขาตัดเน็ตเนี่ย
โอ้ยธรรมดา
แล้วเขาสื่อสารกันอย่างไร
ธรรมดา
เขาตัดเน็ตนะทหารพม่าเขาตัดเน็ตแล้วเขาสื่อสารกันอย่างไรครับ
ได้เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องคือเครื่องมือสมัยใหม่ไม่ต้องอาศัยอินเทอร์เน็ตแล้วก็สามารถสื่อสารได้จำได้ม็อบบ้านเราไหมแถวแถวลาดพร้าว
เอาพูดกันสั้นๆเข้าสู่ประเด็นเนี่ยนะฮะสั้นๆก็คือมันมีแอปบางแอปโหลดแอป
อืม อืม
เมื่อโหลดแอป ก็สามารถที่จะใช้สื่อสารกันโดยที่ไม่ต้องง้อเน็ตไม่มีเน็ตมันก็สื่อสารผ่านแอปตัวนี้ได้มีหลายตัวเหลือเกินเช่น
อะไรบ้างโอ้จำไม่ได้ละหลายตัวมาก
จำไม่ได้หลายตัวประมาณ เจ็ดแปดตัว
ฮ่องกงอ่ะริเริ่มมาใช่มีหลายตัวนะคะที่เราริเริ่มกัน
ม็อบปลดแอกของเราก็เคยใช้อยู่พักหนึ่ง
ใช่ค่ะเพราะตอนที่เขากลัวตัดสัญญาณที่ที่ชุมนุมไงเขาบอกไม่ได้มีปัญหาเลย
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะม็อบปลดแอกที่ราชประสงค์ไง
ค่ะเขาก็ใช้เนี่ยแหละในการส่งสัญญาณต่อเป็นทอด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 อืม
โอเค เอาละครับคราวนี้ ขณะเดียวกันชนชั้น elite เรียกว่า elite หรือหรือ white collar นะไม่แน่ใจนะ
อืม ค่ะ
เอาเป็นว่าชนชั้นนำชนชั้นระดับครีมในสังคมอย่างเช่นหมออย่างเช่นพยาบาลเขาก็ออกมาแสดงอารยะขัดขืนแสดงรูปแบบไหน
ไปดูกัน ไปดูกันเลย นี่นะคะหมอพยาบาลเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะมีการนัดรวมตัวกันแสดงอารยะขัดขืนทุกคนมีมือถือ เปิดแฟลชมือถือนะ
โอเค
อืม
เอาละครับหมอพยาบาลเข้าใจว่าที่มาเดเลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ อารยะขัดขืน
อืม
เปิดแฟลชมือถือแล้วก็ร่วมกันร้องเพลง
เขามีการนัดกันด้วยนะบุคลากรทางการแพทย์นะคะเจ็ดสิบกว่าแห่งในสามสิบเมืองอ่ะเขาออกมาแสดงการอารยะขัดขืนในเวลาไล่เรียกกันอืม
ครับ ครับ บนท้องถนนก็มีนะบนท้องถนน
ค่ะ
ในนครย่างกุ้ง
อืม
ตีกระทะ
บีบแตรรถ
ตีภาชนะโลหะ
อืม
บีบแตรรถ เป่าแตรด้วย
อืมทำทุกอย่างอ่ะ
อึกระทึกคึกโครม เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนคืนวันที่สาม
ค่ะ อืม
ไปดูกันสักนิดนะฮะไปดูภาพกันนะฮะ
อืม
ปฏิบัติการอย่างนี้คืนที่สองต่อเนื่องกันแล้วนะ
เออตั้งแต่สองมานะคะสามก็ยังมีอีก
รัฐประหารวันที่หนึ่ง
หนึ่ง
คืนวันที่สองก็ออกมาแสดง
เริ่มเลย
อารยะขัดขืน
วันแรกยังดูเงียบๆอยู่แต่วันที่สองมาเลย
วันที่สองก็คือวันพุธที่สามกุมภาพันธ์ก็คือเมื่อคืน
อืม
ก็เริ่มได้เห็นกันนะครับ
ใช่ขนาดถังพลาสติกเขายังเอามาเคาะเลยนะไม่ต้องเป็นหม้อไหกระมังอะไรนะ
ภาพบนจอภาพบนจอในขณะนี้เป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลกลางใน นครย่างกุ้งนะฮะ
ค่ะ
ก็แสดงอาการอารยะขัดขืนเช่นกันชูสามนิ้ว
อย่าง อย่างที่บอกกันใช่ชูสามนิ้วด้วย
ขณะที่ชูสามนิ้วที่อกเสื้อก็ติดริบบิ้นสีแดง
ริบบิ้นสีแดงใช่นี่เป็นสัญลักษณ์ของเขาในการคัดค้าน
ซึ่ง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 สีแดงซึ่งสีแดงเป็นสีของพรรคองพรรคขององซาน
เอ็นแอล ดี ใช่ค่ะ
ใช่ สีแดงเนี่ยเป็นสีของพรรคองซานเขาจึงเอาสีนั้นมาเป็นสีสัญลักษณ์ในการแสดง
ใช่แล้ว ใช่มาเป็นริบบิ้น
อารยะขัดขืน
อืม
นะ
นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมียนมาหรือพม่านะคะ เปลี่ยนไปแล้วนะยุคสมัยเมียนมาต้องบอกว่าเปลี่ยนไปเลยเห็นภาพปรากฏการณ์แบบนี้ต้องบอกว่ามันเปลี่ยนไปละอืม
จับตา ต้องจับตานะอารยะขัดขืนครั้งนี้จะจุดติดหรือไม่
อืม
จะเต็มแผ่นดิน กันสักขนาดไหนและในที่สุดทหารเมียนมาจะรับมือกับอารยะขัดขืนครั้งนี้อย่างไร
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับ
ดาราคนดังของพม่านี่ก็ออกมาร่วมด้วยเหมือนกันนะ